สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่พี่จ๋างวดประจำวันที่4นะคะ4 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเนาะของวันที่ 3 นะคะ ซึ่งวันที่ 3 แอดให้วิ่งรูดที่ 7 2 5 นะคะ เน้นไปที่ 7 นะคะพี่ๆจ๋าในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะออก 3 1 4 ล่าง 20 นะคะ14 แอดหลุดไปเนาะ20 วิ่งรูดที่ 2 มา ถ้าใครนำ2ไปเป็นแนวทางก็จะได้ใน 20 นะคะ ในรอบพิเศษ 948 ล่าง 14 นะคะ อันนี้แอดหลุดไปตัววิ่งไม่มาเลย ในรอบปกตินะคะ 389 ล่าง 69 นะคะ หลุดไปเช่นกันนะคะ ในรอบ VIP นะคะ 620 นะคะ วิ่งรูดที่ 2 มา 29 นะคะ ล่าง 29 มาตรงๆตัวที่แอดเน้นในรอบ VIP นะคะ 7 กับ 5 หลุดไปเนาะพี่ๆจ๋ามาเฉพาะวิ่งรูดที่ 2 แล้วก็เน้นไปที่ 9229 เน้นไปที่ 29 นะคะ มาในรอบ VIP ล่างเนาะตามต่อแล้วกันนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับ ในชุดนี้นะคะ ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ มีตัวที่ชื่นชอบค่อยตามแอดนะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะมาเดี๋ยวเราไปตามกันต่อของวันที่ 4 นะคะสำหรับพี่ๆ FC ที่เข้ามารับชมใหม่แล้วเนาะฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่ๆจ๋าเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจ คิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ มาตามต่อกันที่ตัวเด่นกันก่อนเลย ลุ้นได้4น้อยเหมือนกันนะคะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเลยนะถึง VIP นะคะ เด่นในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่5นะคะ2แล้วก็1เด่นวิ่งรูดนะคะแต่ว่าแอดเน้นไปที่5นะพี่ๆจ๋าเน้นไปที่5มาดู5ว่าแอดมีตัวไหนกันบ้างนะคะ ถ้ามีตัวที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งเด้อพี่ๆจ๋า สำหรับ5แอดนะคะแอดให้ไปที่50 56นะคะ หรือใครจะจับวินในชุดเด่นวิ่งรูดนี้นะคะสำหรับ2ก็ระวัง 20มาอีกมาแล้วมาอีกได้นะพี่ๆจ๋า แป๊บหนึ่งนะ สำหรับ2ใครชอบตัวเดิมตามตัวเดิมนะ แต่ว่าแอดไปที่26 28นะคะ ส่วน1แอดให้ไปที่10 19นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกัน สำหรับตัวที่แอดเน้นใน5นะคะ เน้นไปที่56 28แล้วก็19นะคะหากมีตัวที่ชื่นชอบนะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้ง ใครไม่ชอบ56กลับหัวเป็น59นะคะพี่ๆจ๋า จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วกัน แอดก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ